สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายตายตาย พี่น้องโอ้วันนี้หนาว ฝนตกเนาะ อากาศก็เย็นไม่มีแดดพี่น้องเอ้ย อยู่ในระดับ สิบเจ็ดองศาพี่น้อง สิบเจ็ดองศาขนาดนี้พี่น้อง แต่ว่ายายหิว ก็เลยขอกินร้อนๆพี่น้อง สุกี้ยากี้นะคะ อุ่นร้อนๆพี่น้องเลิกงานแล้วเนาะ มีลูกชิ้นมีหมูมีปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง เพราะว่า เมื่อวานนี้นะคะพี่น้องเห็นไหม นี่ ก็จะกินแบบนี้เลยเพราะร้อนๆพี่น้องมันอากาศมันเย็น อืมอืม พอได้กินอยู่พี่น้อง เพราะว่า เพื่อนเขาทำมาเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ ห่อกลับบ้านคนละถุงสองถุง ยายก็ได้ เอามาอุ่นร้อนๆพี่น้อง อืม อืม หิวตอนนี้เอาก่อนกินก่อนพี่น้อง กลับมาถึงบ้านก็เที่ยงพอดี ก็จะได้กิน <coughs> อุ่นร้อนๆนะพี่น้องนะ มีผักหลายชนิดมีทั้งหมูมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งเนี่ยอร่อยพี่น้อง เพราะว่า เวลาที่ไปทำงานอะช่วงเช้าพี่น้องมันทำอะไรไม่ได้มากมายนอกจากกินขนมปัง ไข่ต้ม พอถึงบ้านแล้วก็กินร้อนๆ อาบน้ำแล้วก็พักผ่อนอะไรประมาณนี้พี่น้อง กินเอาแรงก่อน พอเสร็จแล้วค่อยว่ากันว่าจะกินอะไร อืม ต้องคิดหาเมนู คือ คงจะไม่ได้ทำแบบเยอะมากมายพี่น้องเพราะว่าเนาะมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วก็ มันยังอีกตั้งสองวันเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะถ้ามีพลังก็ตื่นเข้ามาทำกับข้าว เพราะมันตื่นเช้าทุกวันพี่น้องมันก็ยายอาศัยว่ากินง่ายๆ ถ้าไม่เหนื่อยนะก็ทำกับข้าวไม่แต่อาจจะผัดแตงผัดฟักทองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าพี่น้องก็ตื่นสามทุกวันห้าวันถือว่า อึดเลยนะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรทั้งนั้นเนาะน้อง กินสุกี้ก่อน หม้อนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเนี่ยพี่น้อง อุ่นร้อนๆ ลูกชิ้นด้วยนะพี่น้องลูกชิ้นปลา อืมฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดปิ๊บปิ๊บกับกับ เออพี่น้องชื่นใจ กินร้อนๆน้ำจิ้มอร่อยอร่อย จะได้พักอีกทีก็เสาร์อาทิตย์นะพี่น้องจ๋า เพราะว่าทำงานที่นี่นะ ตื่นตีสามคุณกลับมาคุณก็เหนื่อยเนาะมันก็เหนื่อยมันอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าไม่เหนื่อยมันก็ไม่ใช่ที่พี่น้อง เพราะยายไม่ใช่เครื่องจักรเนาะเพราะฉะนั้นก็ทำตามกำลัง เพราะฉะนั้นมาถึงบ้านก็นั่งกินกาแฟสักแก้วหนึ่งพี่น้องแล้วก็อุ่นอะไรร้อนๆกิน เพื่อ เนาะเพื่อความอยู่รอด แดดก็ไม่มีฝนก็ตก พอได้ได้สุกี้หม้อนี้ก็ถือว่ารอดตายเลยพี่น้อง แจ่ม อืมชื่นใจ พี่น้องก็อยู่ดีมีแฮงกันเด้อ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะพี่น้องนะเข้ามาแล้วก็ฝากสัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายไทยๆด้วยนะพี่น้องนะ พักนี้ก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยนะคะพี่น้องเพราะว่ายายไทยๆค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยคือเวลาเนาะ จัดสรรบางส่วน ถ้ามีเวลายายก็จะลงลงนะคะ ก็บอกเล่าเก้าสิบนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันกระชั้นชิดมันงานด้วยอะไรด้วยเพราะช่วงนี้ก็มันจะเป็นหน้าร้อนเขาเรียกอะไรอะช่วงปิดเทอมของเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานเครื่องบินก็จะบินตลอด ก็จะช่วงที่ว่า จะต้องบินไปเที่ยวอะไรอย่างนี้คือเขาเขาหยุดให้เด็กๆได้พักผ่อนนะคะหกหกอาทิตย์หรือห้าอาทิตย์ยายไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเครื่องบินก็คือมีหน้าที่ ทำค่ะทำเครื่องบินลำไหนมาก็ทำทำทำบางทีเราก็เหนื่อย แต่ยายก็จะสู้นะคะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ขอนอนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องณขณะนี้ยายเลิกงานแล้วโอเคนะคะสั่นตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ กินข้าวเที่ยงกับยายไทยๆนะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ